กาสบายดีพ่อแม่พี่น้องกาสบายดีเอฟซีจะสุเนาะตอนนี้เราก็มาโหลดตลาดปักซองพี่น้องไวมากโหลดตลาดมากกบแม่น้องกิ๊กสองคนพี่น้องมาเบิ้งมาเ้าสิมาบุญมาสื่อเป็นเมือกลกองแม่น่าเบิ้งมาเ้าสิได้ยังพี่น้องมาเบิ้งมาลดึงกันทีมมันไพห่วงนะพี่น้องเหมือนวันนัน้องนาดข้าวกำลังโหลดเนาะยังบันทึกสื่ออยังเลยโหลดซีซีมากระด้งเก่า เราซื้ออะไรพี่น้องมีเงินซื้อดอกบัตรดั่งซื้อมูอดอกโลเนื้อใส่ใ้พี่น้องเหมือนก่อนพี่น้องเยายังบ่ได้คิดมาก่อนนะม,ม,ม,มาแล้วแต่พีน่นะมายังได้กันไบาริคายบอไปนะาบาริคายบอ ต oh, no oh. ูนี่นางยู่นี่ตอนนี้กำลังหล่อนอนหนักบัวสิสหงหล่อไปเรื่อยๆมี่น้าบลายอยู่บ่ยาดน้าบลายลุปเฟนอพีนอื้อน่าหน้าบมี ปีกแม่น้องกิ๊กับปูกอยูนะ่เนาะหักแม่น้องก๊กบ่ได้ประฮดสะได้เมื่อเลยว่าตายไป,ป็นบมจักเงินทอนเงินทอนต้องนัดลืมเงินทอนเลยเห็นบอกเหร อจะหาเกินพ่อกัะลึื่นทอนลงทอดจะเป็นการสารพิษหากกระาทองเดียวลังเลยพี่น้องลงลังลงลังให้ขาลงทนหนัด Cứ hỏi nào ก็ได้ à, mặc nào pa, mặc nào มาเลย à. mặc nào เลยครับมาซา <laughs> ก็ซื้อยังเมื่อกี้แรงเพิ่นบ่ซินหมูซื้อิกบ่มีเงินซื้อดอกพี่น้องแต่หมูก็ยังพอแง้บ่มีเงินซื้อดอกมันแพงซินหมูันต่อดอกนี

xin hẹn là xin hẹn còn mua bọc ừ. áo lô nướng là trao cho áo mà nằm được. Ba hoàn thôi mấy ขายมะเขือเนาะทักนะพี่ตหนยงามๆเนาะเออเต่อืแมในเดิมไหมค่ะเติมในเด้มค่ะเรอได้วันงามย่อว่างามเอามะเขือมาหาย บะซื้อกระยาว่าสิเมะขอเสียหายเจ้าโอ้ยโอ๊ยเอาไมา่ได้สิ้นแหงนี่เด้撒อ๋อให้คนเดินจำๆเออเอาสิยด้ซื้อสิ้นแหงโอ้เฮงแหงแหงหวานนะพี่น้องซื้อไม่ลูก้กินคนไหนกูประไดีแหงประเดีาา๋ยวนะจับของจับคือมีแต่เอน็นใช่ไหมคะ พี่น้องเบิ่งนังกันพี่น้องซินแหงเดินกินซื้อซินแหงเออได้ข้าวผู้สีแต่น่าบาะเจ้าอย่าว่าโพดโพไลายเอาเลยโอ้ยเราเราพี่น้องเราไปเรามาไปซินซินโมโลนึงกับซินแหง ไปหานเจ้าอะไรตงนามจะหลดดอร์เดอทงละซิปกับคายดรเดอทงซิปกับคายงกอซื้อวังได้นี่คือว่าทงบอะไรก็บ่อเจ้าซองโล่เจ้ากับบรุดน่ะแม่ ฮอดโลหรือบ่อด้วยไหมคะเอ้ยตื้มไหมครัเนี่ยตื้มไม่นี่เจกหน่วยไหมค่ะนี่หนะมาซุกซุกซึกซึกนี่ใกลกว่าเจ้าสีวี่ลรอวะใครไหมค่ะตืมไม่ได้เพียงพี่น้องนี่เด้นี่พี่น้องนี่เด้เนี่ยขอบใจขอบใจ ใจเด้ไปเซรลายได้บังหน้าแต่ล้วแนวอื่นก็บรรลัยดอกพักบ้านเฮากับมีแม่ข้าขายบักไม้จ้าวเต้จริงบอกรกินดุอยู่มังเอือกับมีน่ะปันย่างกับผู้น่ะอ้าวซื้อเมื่อไรด้อยู่เงินกิม่ดีเนาะป้าย่างไว้บนซื้อแล้วได้มันเอือเลย น้องหนัดบะหัวพันสินยางไปซื้อยางนาพี่น้องไปเลยเลยไปเลยเลยไปนึ่งกีจะเหมย์โลเลยเมยน้ำเมยน้ำเลยพี่น้องน้องหนัดไปเลยเลยเมาเตะมะนาวสามโลแล้วก็ลาสิไปหอดใส่เลน้ำก้นไรอนี้ แม่ค่าหมากผู้แม่ค่ะแดงอยู่บ่แดงู่สีเสียบกันอันนี้เป็นผู้ยังเนาะผู้ักซอ้ยคอยย่านอาผูบักเซ่ห่อได้น้อยๆน่ะคอยว่ามาแบ่บ้คนเห็ดกับเอาเห็ดมาเสื้อมาตลาดจ่ว่าว่าใครจะดูบ๊่คอยเวาดอยบ่คอยแม่คอยว่าหายจะว่าขาดเด้อเลยคอมแพรก แนนอนเอาสีเสียนี่นีซองเผาเนี่ยกะ้างผูฟอมนี่างว่าคืบอกว่าตีหน้าตัวออามามเสียเยอะมาแดงอยู่บ่าเนื้อเจ็บเนื้อเจ็บได้มือจนเนื้อเด่นอ่นเดินอันอามนี่เดสผู้นี่เด้ขมันเหี่ยวใช่ปะวันล้วันเลยเด็กผู้เสพแล้วแพงแค่ไหนอะ จะมาให้ยายนำเดท่อได้ก่อนนีนะสิบพัได้อํมปันกันเนาะบอซื้อหลายบอื้อลายพี่น้องคันว่ากสิบพันแต่ม่ต้องกิกปลาปึงด้วยออาปาตาแดงบ่มาคนมากแเขาคนกเป็นมาวบ้า่ตหเลยดีนะบ่ตัวเมือก่อา ลองเบิกเอายีแถวป่าก็ได้ย้อันนีลมนบงๆนั่นเนาลมเออนั่งยันแรก่มน่เทานั่งยันแก่มผู้ายค่ะเอาางะ ไปทางไหนต่อเราไปทางหน้าบ่แผ่นแดงเนาะแผ่นแดงแบนเอาชินั่กก่อนโอ้ยคันคันเบเขาชิ้อย สิ้นค่อยน้อยแล้วเอายงน้อไปเรื่อยๆายลเต็มกับซามยนะพี่น้อง พีถลายเน่ากล้วย